ประทับใจที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่คือทำให้เรานี่ไม่เจ็บปวดทรมานค่ะ ดี
สวัสดีครับพบกับต้นดีบูนนะครับวันนี้มาพบกับผู้ใช้ดีบูนตัวจริงเสียงจริงนะครับสองท่าน ขอทราบชื่อนิดนึงครับคุณพี่ผู้ชาย
ผมสมภารดำริครับ
ครับ
กาญจนาดำริค่ะ
ได้ข่าวว่าเป็นพี่น้องกัน
ใช่ค่ะ
ใช่ครับ
ครับก็ตอนนี้ใครทานดีบูนก่อนครับ
น้องค่ะ
ผมครับ
ทานแล้วเป็นยังไงครับ
ใช้แล้วมันเห็นผลนะครับ คืออาการที่ปวดเข่า นะครับร้าวลงขาขึ้นเอวเนี่ย มันดีขึ้นมันหายเลยครับ
ใช้เวลานานไหมครับ
ผมทานไป3 กล่องครับ
3 กล่องก็เห็นบุญดีชัดเจนแล้วหลังแล้วตัวนี้ได้ทานอีกไหมครับ
เห็นผลดี ยังครับ
ไม่ได้ทานแล้วนะครับแล้วก็เลยแนะนำให้
ยังไม่ได้ทานเลยครับ ครับ ก็เลยแนะนำให้พี่สาว
พี่สาว
ที่มีอาการ
มีอาการยังไงบ้างครับ
ใช่
ปวดเข่าแล้วก็ปวดบั้นเอวค่ะ เวลาเราทำงานเนี่ยมันจะทรมานมาก ยืนรีดผ้านานๆนี่ก็ปวดขา
อ๋อตอนนี้เป็นแม่บ้านอยู่อ๋อเตรียมตัวเลยแล้วทานไปนานไหมครับถึงเห็นผล
แม่บ้านค่ะ ค่ะ ค่ะ ก็ทั้งหมด3กล่องแล้วค่ะแต่ว่าเริ่มเห็นผลนี่คือซองแรกก็เห็นผลแล้วค่ะ
พอๆกัน ซองแรกเป็นยังไงครับที่ว่าเห็นผล
มัน คือแบบอาการที่ว่าเราเสียวแป๊บๆเสียวเข่านี่ใช่ไหมคะ
ครับ
มันหาย ก็เลยโทรบอกเขาบอกว่าเออ
หาย ตื่นเช้ามาหายเลย
เนี่ยกินซองเดียวก็รู้สึกดีขึ้นแล้วนะเขาว่างี้
อืม อื ม
ค่ะ
ก็สำหรับสองท่านเนี่ยก็อาการดีขึ้นชัดเจนตอนปัจจุบันนี้ก็ไม่ได้ทานดีบูนแล้ว
ค่ะ
ไม่ครับ
ค่ะ
แล้วก็ผมอยากให้บอก ความประทับใจเกี่ยวกับดีบูนนิดนึงครับว่าเป็นยังไงบ้าง
ครับก็
คุณพี่ผู้ชายก่อนครับ
ประทับใจมากคืออาการที่เป็นคือมันสะสมมานานนะครับ แล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ มันช่วยเราได้ คืออาการที่เคยเป็นมาเนี่ยมันหายเลย คือสามารถตอบได้เต็มปากเลยว่าหายครับผม
ถ้าเต็ม10คะแนนให้เท่าไหร่ดีครับ
10 บวกครับเกิน 100 เลยครับ
อ๋อขอบคุณ
ครับผม
เกิน100นะครับ
ครับผม
แล้วคุณพี่ผู้หญิงล่ะครับ
ค่ะ ประทับใจที่ผลิตภัณฑ์ดีบูนนี่คือทำให้เรานี่ไม่เจ็บปวดทรมานค่ะ ดี แบบกินแล้วเห็นผลดีจริงๆค่ะ หายจริงค่ะ
หายจริงอยากแนะนำให้คนที่มีอาการอยู่
ค่ะ
เป็นยังไงดีครับ
เวลาเจ็บปวดทรมานนี่คนเราเป็นมากๆก็ทรมานนะคะ ให้นึกถึงดีบูนนะคะ เขาตอบโจทย์ได้จริงๆค่ะ
ครับผมสำหรับวันนี้ต้องขอขอบพระคุณพี่ทั้งสองคนมากเลยนะครับที่มาให้
ค่ะยินดีค่ะ
ข้อมูลและเป็นวิทยาทานสำหรับคนที่มีอาการแบบนี้ยังไงก็ต้องขอบคุณด้วยนะครับสวัสดีครับลาไปก่อนครับ